สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่รับชมไลฟ์สดๆอยู่นี้นะคะ ทั้งทางเพจ Facebook Admire และย้อนหลังที่ช่อง YouTube Admire Car Channel นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เป็นรีวิวรถครอบครัวสุดพิเศษนะคะ ที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ท่านไหนมองหารถที่จะเที่ยวปีใหม่อยู่นะคะ หรือใช้งานได้ทุกๆวัน เน้นการทำงานในเมืองหรือนอกเมืองก็ดี คันนี้แอมว่าตอบโจทย์เลยค่ะสำหรับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง และเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่สุดคุ้มที่สุดเลยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ให้ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะแอมอยู่กับ MU-X ที่ไม่ใช่ MU-X ธรรมดานะคะ แต่เป็น MU-X รุ่นพิเศษ The Onyx ค่ะ น้อยคันในตลาดนะคะ ที่จะสภาพสวยแบบนี้ค่ะ ไมล์น้อยเพียง 57,000 โลแท้เท่านั้น และที่สำคัญยังมีวารันตีศูนย์ป้ายแดง ถึงสิงหาปี 2565 ด้วยนะคะ มาในราคาสุดพิเศษ ป้ายแดงเนี่ยเกือบ1.4 ล้านค่ะ แต่วันนี้จ่าย 1 ล้านมีทอนค่ะคุณผู้ชม พบกับสิทธิพิเศษนะคะ และออปชั่นเด็ดๆของคันนี้ได้เลยค่ะ กับคันที่อยู่ด้านหลัง Isuzu MU-X The Onyx 1.9 คันนี้รุ่นท็อปเลยค่ะ DDI DVD Navi ขับ 2 นะคะ ปี 2019 แท้ๆเลยค่ะนะคะ อย่างที่บอกไปความพิเศษของ The Onyx แน่นอนนะคะ จะไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดา ไม่เหมือนกับรุ่น Iconic แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูความสวยของเขารอบๆคันกันก่อนนะคะ ความพิเศษอย่างหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่เปลี่ยนไปค่ะ เป็นแบบ Sport 3D นะคะ ที่มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED ค่ะ พร้อมกับไฟส่องสว่าง Daytime Running Light สวยและบึกบึนมากๆครับนะคะว่าเป็นรถ ที่ ฮิตติดตลาดมากสำหรับแบรนด์ Isuzu นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะคะ มาพร้อมสีเทา Iceberg Silver ดูแลรักษาง่าย และด้วยบริการส่งมอบสุดพรีเมียมของ Admire กับการเคลือบแก้วเต็มระบบนะคะ รับรองว่า ปีใหม่นี้นะคะ คุณจะลุยบุกเหนือล่องใต้นะคะ ยังไงคันนี้กลับมาแค่ล้างทำความสะอาด สวยใหม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ด้านท้ายค่ะก็จะเป็นกันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ ความพิเศษของคันนี้นะคะ The Onyx นะคะ ชุดแต่ง ที่คุณไม่ต้องไปจ่ายป้ายแดงสูงเกือบ 1.4 ล้านค่ะ วันนี้มาในราคาสุดพิเศษนะคะ ท่านไหนนะคะ พร้อมที่จะรับข้อเสนอดีๆของ Admire ในสิ้นปีนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะตอนนี้นะคะ 0875097878 ไม่ต้องรอไลฟ์นี้จบนะคะ ถูกใจพร้อมจบทักเลยนะคะ นี่ค่ะ และล้อขอบ 18 นะคะ แบบ flashback ด้วยนะคะ ที่มาพร้อมยางยังใหม่นะคะ ยางปี 2019 ด้วยนะคะ มือจับประตูโครเมียมนะคะ ชอบความดีไซน์ตัวโลโก้ MU-X ตรงนี้ของเขานะคะ เก๋เลยทีเดียว นะคะ มือจับประตูโครเมียมทั้ง 4 บานนะคะ แล้วระบบเข้ารถกับ กุญแจ Keyless Go ค่ะ สวยงามมากนะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะของล้อที่มาพร้อมล้อขอบ 18 Flatback แล้ว ซุ้มล้อเขายังเป็นดำด้าน ตัดกับบันไดดำด้านนะคะ เข้ากันอย่างลงตัวมาก แล้วก็มองไปด้านบนมีราวหลังคานะคะ สายแคมปิ้ง สายครอบครัวบรรทุกของเพิ่มเติมนะคะ จากด้านท้ายรถแล้วนะคะ ตรงนี้สามารถติดเหล็กหลังคาเพิ่มนะคะ แล้วก็ติด roof box เพิ่มได้อีกด้วยนะคะ ซื้อรถ 1 คันนะคะ ตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งานจริงๆ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 1.9 150 แรงม้า ที่มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดแบบ Revtronic ค่ะ รับรองว่าเร็วแรงแซงทันใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในคันนี้ดีกว่าว่าจะสวยสมกับเลขไมล์น้อยหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ จัดไปกับรุ่นท็อปสุดของเครื่อง 1.9 กันนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวภายในนะคะ โทนสีดำที่ตัดกับลาย piano black สีดำเงาสวยแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าดีไซน์ภายในนะคะ ความ สวยหรือรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ต่างจากรถเก๋งเลยนะคะ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งขนาดใหญ่ที่น่าใช้มากๆ และเบาะนะคะก็ยังนั่งสบาย ตัวนี้นะคะ เป็นหนังนิ่มนะคุณผู้ชม เป็นหนังนิ่มนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีขาวนะคะ ทรงสวยมาก ปรับไฟฟ้าด้านหน้าคนขับนะคะ ถึง 6 ทิศทางด้วยกัน นั่งสบายไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นั่งทางไกลนะคะ ขับทางไกลสบายมากๆนะคะ เพราะว่า เบาะใหญ่โอบกระชับลำตัวนะคะ และที่สำคัญทัศนวิสัยกว้างขวางมาก ผู้หญิงตัวเล็กนะคะ ก็สามารถปรับ ระดับเบาะที่นั่งนะคะ ให้มองเห็นสอดรับกับด้านหน้าได้นะคะ ขับขี่ ใกล้ไกลนะคะ ก็รู้สึกมั่นใจได้ ส่องไปที่เลขไมล์เลย 57,900 โลเท่านั้น กับการรับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ และไม่กรอไมล์ การันตีโดยบริษัท Goo Inspection ตรวจแล้ว 344 จุดนะคะ และพรุ่งนี้ติดตามเลย ฟังจาก Inspector ขายดี พรุ่งนี้แอมจะรีวิวใน Admire Daily Life ให้ดูนะคะ ว่าตรวจสภาพรถแล้วผลเป็นอย่างไรนะคะ ท่านไหนอยู่ไกลนะคะ ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ด้วยการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถึงที่บ้านส่งรถสวยให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คันนี้อย่างที่บอกรุ่นท็อปนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆ ออปชันมาเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะคะ กล้องบันทึกหน้า ที่กระจกมองหลังนะคะ จอด้านหน้าด้านหลังนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction และ cruise control นะคะ และที่สำคัญเลขไมล์ 57,900 โลเท่านั้น ไปได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์วันนี้รับรถทันใช้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถแอดไมล์ได้ สนใจนะคะ อยากจะปรึกษาสอบถามโทรเข้ามาได้เลย ขออนุญาตนะคะ แพลนให้ดูถึงด้านหลังนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถก็จะมีแอร์หลังถึง2ตอนด้วยกันนะคะ พื้นที่คนด้านนั่งท้ายก็ไม่ขี้เหร่เลย สามารถนั่งเหยียดขาตามสรีระนะคะ นั่งได้อย่างสบาย แล้วก็เป็นเบาะหนังที่นิ่มนั่งสบาย และยังมีที่วางแก้วนะคะ ต่างๆให้ตรงด้านหลังนะคะ มีแอร์ให้ด้วย และก็จะมีจอด้านหลังให้ 10 นิ้วนะคะ รับชมในหมวด Entertainment ได้อย่างสบายใจนะคะ มีความสุขมากๆกับรถครอบครัว ที่สมราคามากๆคันนี้ บอกเลยว่าสภาพสวยมาก พลาสติกบางชิ้นจากโรงงานยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชม และมั่นใจได้ค่ะ เพราะเราตรวจเช็คทั้ง 4 ขั้นตอนนะคะ 1 ตรวจนะคะ อุบัติเหตุจากกรมขนส่งนะคะ ต้องไม่มีชนหนักเลย ตรวจจากช่างที่ชำนาญการของ Admire นะคะ ตรวจ 344 จุดจากบริษัท Goo Inspection นะคะ และตรวจจากขายดี Certify ด้วยนะคะ การซื้อรถมือสองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ คันนี้อย่างที่บอกเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ด้วย ส่งไม่ถึง 20,000 18,000 นิดๆเท่านั้นเองต่อเดือนนะคะ เดี๋ยวให้รับชมความสวยทางด้านซ้ายกันอีกสัก นิดหนึ่งนะคะ สวยและใหม่นะคะ แถมยังได้ชุดแต่ง The Onyx ด้วย ในราคาสุดคุ้มนะคะ กับคันนี้ MU-X The Onyx 1.9 DVD Navi ขับ 2 ปี 2019 เพียง 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ พร้อมจบราคานะคะ รับข้อเสนอสุดพิเศษจากทางแอดไมล์โทรเลย 0875097878 หรือทักมาคุยที่ LINE @admirecar ค่ะ คันนี้ยังเหลือวารันตียาวๆเลยนะคะ ถึงสิงหาปี 2565 กับรถสวยเจ้าของเดียวนะคะ การันตีเลยนะคะ พร้อมเคลือบแก้วให้ด้วยเต็มระบบ ราคา 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านไหนอยากจะชมรถด้วยตนเองนะคะ มาได้เลยโชว์รูมแอดไมล์ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮีค่ะ ตรงทางลง MRT บางอ้อนะคะ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะ และท่านไหนนะคะ บอกว่ามีรถอยู่แล้วอยากนำมาเทิร์นนะคะ รถสวยเราก็ให้ราคาดีเช่นเดียวกันนะคะ สามารถนำมาเทิร์นได้นะคะ หรือมีรถอยู่แล้วหลายคันเลยนะคะ ก็นำมาฝากขายกับเราได้นะคะ บริการปิดบัญชีให้ด้วยนะคะ รับเงินสดกลับบ้านได้ทันทีเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่นำรถมาขายกับเราด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ MU-X สวยๆค่ะ